วันนี้เราจะพาทัวร์ห้องที่เลี้ยงแมว 15 หมา 2 แล้วก็คนหนึ่งอยู่รวมในห้องเดียวกัน คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าอยากพาดูทุกซอกทุกมุมเลย มาที่มุมแรกฝั่งขวามือของห้อง ฝั่งนี้จะเหมือนรวม 3 ห้องในห้องเดียว เพราะว่าฝั่งนี้จะมีทั้งโซฟานุ่มๆแบบนี้ ส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นทีวีค่ะ เป็นมุมไว้นั่งดูหนังชิลๆ ข้างล่างก็จะมีเบาะเย็นสำหรับน้องหมาน้องแมวไว้นอนเล่นด้วย ส่วนด้านบนทีวีก็จะเป็น art toy น้องเนียวตา ตอนนี้เราเพิ่งเข้าวงการจุ่มค่ะ เป็นวงการที่เข้าแล้วออกไม่ได้จริงๆ มุมนี้เวลานั่งดูหนังก็จะ feel ประมาณนี้เลยค่ะ เปิดทีวีทีไรเด็กๆมามุงดูทุกที ส่วนหลังทีวีเนี่ยก็ยังซ่อนคอนโดแมวไว้อีก 2 ตัว เป็นคอนโดแมวสีขาวมินิมอลสุดๆ เด็กๆชอบมาก คอนโดทุกอันในห้องนี้จะเป็นไม้แท้ค่ะ ราคาก็เลยค่อนข้างสูง แต่การันตีความแข็งแรงเลย ฝั่งขวายังไม่หมดนะคะ นอกจากเป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็ยังเป็นห้องครัวด้วย เพราะว่าเรา built-in ครัวตัวไอยาวๆแบบนี้ไว้ในห้องเลยค่ะ เป็นครัวที่ใช้งานได้จริงแล้วก็ใช้งานแทบทุกวัน ทั้งทำอาหารคนอาหารหมาแมวครบจบในครัวเดียว เป็นอีกโซนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าทำแล้วคุ้มค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาขึ้นขึ้นลงลงเอาจานไปล้างข้างล่าง ลืมบอกไปนะคะว่าเราอยู่บ้านไม่ใช่คอนโด ชอบมีคนทักว่าเราอยู่คอนโดอยู่เรื่อยเลย ห้องเราจะอยู่ชั้น 2 ของบ้านค่ะ มีครัวมีตู้เย็นครบ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นมุมทานข้าวของเด็กๆ มุมนี้ใครตามใน IG น่าจะเห็นบ่อยนะคะ เพราะว่าเป็นมุมที่เด็กๆมาสุมหัวกันกินข้าวแบบนี้ จะเห็นเด็กๆรวมตัวกันเยอะที่สุดก็ตอนกินข้าวเนี่ยแหละค่ะ ห้องมีแมวเป็น10แต่ดูไม่เยอะเลยค่ะ เพราะว่าเด็กๆเขาต่างคนต่างอยู่ ข้างล่างเป็นแก๊งแมวที่ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมคะ ส่วนข้างบนเป็นแก๊งที่กลับดาวแมวไปแล้ว ข้างบนตู้เย็นก็จะเป็นหิ้งของสองเด็กแบบนี้เลย มีทางน้องเมอร์ลินและก็น้องมาโย เรายังรู้สึกว่าเขายังอยู่กับเราตลอดค่ะ ด้านขวาจบแล้วมาต่อที่ตรงกลางห้อง ตรงกลางห้องจะเป็นโต๊ะอเนกประสงค์แบบนี้เลยค่ะ เป็นโต๊ะที่ใช้ทำแทบจะทุกอย่าง ไม่ว่าจะกินข้าว เราก็จะกินโต๊ะนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆครัวทำอาหารเสร็จก็เอามากินได้เลย หรือว่าจะนั่งทำงานนั่งเล่นกับแมวแล้วก็ชอบนั่งโต๊ะตัวนี้ จะเห็นว่าเราทั้งกินข้าวทั้งเลี้ยงแมวในห้อง ชอบมีคนถามว่าแบบนี้กลิ่นในห้องเหม็นไหม อยากบอกว่าห้องเราเนี่ยกลิ่นสะอาดมากแทบไม่มีกลิ่นสัตว์เลี้ยงเลย เพื่อนๆมาการันตีทุกคนว่าห้องไม่มีกลิ่น เพราะว่าตอนนี้เราใช้สเปรย์จับกลิ่นสำหรับสัตว์เลี้ยงของแบรนด์ mypaws ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะมี2กลิ่นคือกลิ่นอ่อนๆกับไม่มีกลิ่นเลย แต่ช่วยกำจัดเรื่องกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้ดีจริงๆ เพราะเขาไม่ใช่การเอากลิ่นน้ำหอมไปกลบกลิ่นเหม็น แต่เป็นการใช้สารจับกลิ่นล็อกกลิ่นเหม็นที่ลอยอยู่ในอากาศ และที่สำคัญคือปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ เพราะว่าใช้สารสกัดจากพืชธรรมชาติ แล้วก็ไม่ใส่แอลกอฮอล์ด้วยนะ สามารถใช้ได้กับสัตว์เลี้ยงทุกประเภทเลยค่ะ ช่วงนี้น้องมิลินเขาป่วยอยู่ด้วยค่ะ เราก็เลยต้องงดใช้พวกเครื่องหอมน้ำหอมทั้งหมด ตอนแรกกลัวห้องเหม็นมากๆเลยค่ะ แต่ได้ตัวนี้มาช่วยชีวิต ดีจริงๆ แนะนำเลย กลับไปที่รีวิวห้องกันต่อ เมื่อกี้รีวิวฝั่งทางขวาไปแล้วใช่ไหมคะ อันนี้เป็นฝั่งทางซ้าย อย่างแรกคือโต๊ะทำงานแล้วก็ตู้เก็บเอกสารทั้งหลายก็จะเป็นน้ำพุแมว3อันแบบนี้เลยน้องแมวทานน้ำน้อย
ข้างหลัง ขายที่เลย
เราแนะนำให้วางน้ำกับอาหารห่างกันแบบนี้เลยค่ะ ช่วยให้น้องแมวกินน้ำได้เยอะขึ้นจริง ๆ ส่วนนี้เป็นส่วนที่เราใช้ชีวิตอยู่นานที่สุดในห้องนี้เลย เพราะว่าวันๆเราตื่นมาเราก็จะนั่งทำงานเป็นหลักโต๊ะทำงานก็จะมีทุกอย่างเลย แต่เราแค่เก็บไว้ให้เป็นระเบียบไม่รกบนโต๊ะ มีเครื่องพิมพ์ออเดอร์สำหรับขนม freeze dry ของเราด้วย ขอแวะขายของนิดนึง นอกจากนั้นก็เป็นอุปกรณ์ทำงานปกติเลยค่ะ โซนต่อมาเป็นโซนที่นอน กรอบรูปแอบเบี้ยวนิดนึงยังไม่ได้แก้เลย ที่นอนเราก็จะไม่มีอะไรค่ะ โล่งๆแบบนี้ แต่ว่ามีตะกร้าน้องมิลินมานอนด้วยหนึ่งก้อน ข้างๆที่นอนเป็นคอนโดใหม่ที่เราเพิ่งจะถอยมาเลยค่ะ อันนี้คือสวยมากเราชอบสุดๆ เป็นคอนโดราคาเกือบ 50,000 ที่เราใช้เวลาตัดสินใจแค่ 5 นาที พอไปเห็นของจริงคือเอาทันทีเลยค่ะ เป็นสินค้านำเข้าจากเกาหลีสวยมินิมอลสุดๆ
และแมวถึง
ตัวก็ชอบมากๆ โดยเฉพาะเจ้าหนูมิลิน เป็นตัวแรกที่ใช้งานเลยค่ะ หลังจากติดตั้งเสร็จ ส่วนแมวตัวอื่นก็ชอบนะคะ แวะเวียนกันมานอนตลอด ตอนกลางคืนเวลาเรานอนมุมที่เราเห็นก็จะเป็นประมาณนี้เลย ไม่ว่าตอนเช้าหรือตอนกลางคืนก็ดูสวยไปหมด ที่เลือกตั้งคอนโดอันนี้เอาไว้ใกล้ๆเตียงนอนเพราะเรารู้สึกว่าได้ใกล้ชิดเด็กๆดีค่ะลืมตาตื่นขึ้นมาเราก็จะได้เห็นแมวแมวเป็นอย่างแรก
ค่ะ
เห็นสูงๆแบบนี้แต่เขารับน้ำหนักได้ดีนะคะ หมูตัวนี้เอ้ย แมวตัวเนี้ยน้ำหนักเกือบ7 โล ก็โดดขึ้นลงได้สบายๆเลยค่ะแวะแซวพี่มอนนิดนึงพี่
แอบ
FC อย่าโกรธยายนะ ข้างๆคอนโดก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ น่าจะเป็นของไม่กี่ชิ้นในห้องที่เป็นของเรา ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นลู่วิ่งกับที่ฝนเล็บของเด็กๆ อันนี้เด็กๆก็ดูชอบเล่นอยู่นะคะ ถึงจะนานๆทีก็เถอะ นอกจากห้องเราแล้วที่อยู่ติดกันก็ยังมีห้องแมวด้วยค่ะ ห้องแมวที่เราเคยทำรีวิวว่าต่อเติมมา 600,000 กว่าบาท ตอนนี้ก็ทุบไปบางส่วนแล้วค่ะ ปกติเราจะเปิดประตูไว้ตลอดเวลา แต่ถ้าปิดประตูทั้งสองข้างก็จะแยกเป็นอีกห้องหนึ่งได้เลยค่ะ
ค่ะ
ไว้ขังเด็กๆได้ ห้องแมวจะรีวิวคร่าวๆนะคะ เพราะว่าเคยรีวิวไปแล้ว มีกระบะทรายแล้วก็มีมุมนั่งเล่นแบบนี้ อันนี้เราถ่ายตอนกลางคืนค่ะ ก็เลยไม่เห็นวิว เดี๋ยวตัดภาพไปตอนกลางวันดีกว่า เป็นอีกมุมที่เด็กๆ ชอบมาชมวิวกันมากค่ะ เพราะว่าจะมีพี่นกมาเกาะอยู่ตามต้นไม้ตลอดทั้งวันเลย วิวข้างนอกก็จะเป็นแปลงผักแล้วก็ท้องฟ้าโล่งๆสวยๆแบบนี้ นอกจากแมวแล้วคนก็ชอบมานั่งชมวิวเหมือนกันค่ะ มุมต่อมาตอนแรกจะเป็นคอนโดแมวติดผนังใช่ไหมคะ แต่เราทุบผนังทิ้งแล้วทำเป็นประตูบานเลื่อนแทน ก็เลยเอาคอนโดเล็กๆ มาวางที่จุดนี้อีกจุดนึงเด็กๆดูชอบมากเลยค่ะ ข้างๆก็จะมีกระบะทรายอีก 2 อัน มุมต่อมาก็จะเป็นมุมตู้ขังแมวขนาดใหญ่แบบนี้เวลาแมวป่วยแมวมาใหม่หรือว่าใช้ทำโทษแมวก็ได้ค่ะ ข้างในก็จะโล่งกว้างแบบนี้เลย ข้างหลังก็จะเป็นวิวแปลงผักเหมือนกันค่ะ แต่เราถ่ายตอนกลางคืนเลยมองไม่เห็น เวลาจะขังน้องแมวก็เลื่อนประตูตู้ปิดแบบนี้ได้เลย ที่จริงตู้คือใหญ่มากขังแมวได้ 5-6 ตัว สบายๆ เป็นอีกส่วนหนึ่งของห้องที่เรารู้สึกชอบค่ะ และมุมสุดท้ายของห้องคือมุมคอกน้องหมา น้องหมาจะมีพื้นที่เล็กๆ ไม่ต้องน้อยใจ เพราะว่าส่วนมาก 90% เขาใช้ชีวิตอยู่ข้างล่างค่ะ จะขึ้นมาอยู่ข้างบนเฉพาะตอนนอนเท่านั้น ก็เลยมีแค่คอกเล็กๆ ให้นอนก็พอ แต่ก็ไม่เล็กมากนะ อยู่ 2-3 ตัวสบายๆ แถมมีพัดลมส่วนตัวด้วย ปกติห้องเราเปิดแอร์ 24 ชั่วโมงอยู่แล้ว แต่น้องหมาเขาขนยาวมาก เขาขี้ร้อนค่ะ ก็เลยมีพัดลมเสริมให้นิดนึง ห้องเราก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ที่อยู่เป็นหลักก็จะมีแมว 13 ตัวกับคนหนึ่งค่ะ ส่วนน้องหมากับน้องแมวอีก 2 ตัวจะอยู่ข้างล่างเป็นหลัก ห้องเราค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ ถ้ารวมห้องน้ำด้วยก็เกือบ 80 ตารางเมตร แถมมีคอนโดของเล่นให้น้องแมวเยอะมาก เยอะเกินจำนวนแมวไปเยอะเลยค่ะ ยังรู้สึกห้องโล่งๆอยู่เลย สงสัยต้องงอกเพิ่มแล้ว จะได้เต็มเต็มห้องค่ะ พูดเล่นนะคะ แต่งอกจริง เอ๊ะ